มาดูกันค่ะว่ามินมีวิธีรีดเสื้อเชิ้ตแขนยาวกันแบบไหนค่ะ มินเริ่มต้นจากการรีดที่คอเสื้อด้านที่ไม่โชว์สายตาก่อนนะคะ แล้วก็พับคอเสื้อขึ้นมาค่ะ เพื่อต้องการให้คอเสื้อตั้งนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นมินก็จะรีดแขนเสื้อค่ะ ลักษณะการรีดแขนเสื้อของมิน มินจะเอาขึ้นไปรีดบนโต๊ะเสริมนั่นเองค่ะ เนื่องจากว่าปลายแขนเสื้อของมิน มินต้องการให้เขามีความกลม แล้วก็ไม่ได้ต้องการให้จะขึ้น เหมือนกับว่าไม่ได้รีดทับให้มันเป็นเหลี่ยมอะค่ะ เพราะฉะนั้นข้อมือของแขนเสื้อของมิน ในร้านของมินจะรีดแบบลักษณะเป็นกลมค่ะ แล้วก็รีดลามจนมาถึงสาบแขนเสื้อที่ปลายข้อมือนั่นเองค่ะ เพื่อป้องกันว่าเวลาเรารีดขึ้นกลีบที่แขนเสื้อแล้วเนี่ย มินไม่ต้องการที่จะให้แขนเสื้อนั้นน่ะมีรอยสาบนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นมินก็จะมารีดที่ด้านหลังของแขนเสื้อค่ะ ก็จะจับตะเข็บแบบนี้ตั้งแต่ช่วงที่เป็นด้านใต้ท้องแขนขึ้นมาค่ะ แล้วก็จับแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ฉีดน้ำยารีดผ้าเรียบค่ะ มินจะเริ่มรีดตั้งแต่ตะเข็บใต้ท้องแขน แล้วค่อยๆรีดดันขึ้นมาจนถึงหัวแขนเลยค่ะ นี่มินจะดันแบบนี้เลยค่ะ โดยที่มินจะเว้นช่วงที่เป็นสาบของแขนเสื้อนั่นเอง เพราะว่าเมื่อสักครู่เราได้เอาขึ้นไปบนโต๊ะเสริมแล้ว แล้วก็รีดไปแล้วนั่นเอง ใช้วิธีแบบนี้ตลอด เนื่องจากว่ามินไม่ต้องการให้สาบของแขนเสื้อเนี่ยไปปรากฏรอยอีกฝั่งหนึ่งของแขนเสื้อนั่นเองค่ะ ถ้าทำแบบนี้ก็จะทำให้เสื้อผ้าของเราเรียบแล้วก็ไม่มีรอยของสาบแขนเสื้อนั่นเอง ต่อมามินจะรีดที่หัวไหล่ด้วยการที่เอาขึ้นโต๊ะเสริม เนื่องจากว่าที่ร้านของมินไม่ต้องการขึ้นกลีบที่หัวไหล่ก็จะรีดแบบกลมไปเลยค่ะ รีดเรียบไปเลยที่ช่วงของหัวไหล่ หลังจากนั้นมินก็จะรีดที่ช่วงหลังของแขนเสื้อนั่นเองค่ะ มินจะใช้ช่วงท้ายโต๊ะนะคะ รีดช่วงหัวไหล่ของแขนเสื้อค่ะ นี่แล้วก็เวลาที่มินใช้รีดหลังของเสื้อค่ะ มินก็จะเอาขึ้นโต๊ะเสริมแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็รีดไปค่ะ สำหรับเสื้อเชิ้ตตัวนี้นะคะ เป็นผ้าคอตตอนก็จริง แต่ว่าค่อนข้างที่จะรีดยาก ก็เลยเวลาเรารีดเนี่ย เราจะต้องค่อยๆเดินเตารีดนะคะ เพื่อให้ความร้อนเขาเข้าไปถึงแก่นผ้านั่นเองค่ะ ค่อยๆเดินแต่ห้ามแช่เสื้อนะคะ ห้ามแช่เตารีดไว้ที่ผ้าค่ะ เพราะจะเกิดรอยเหลืองนั่นเองค่ะ นี่ค่อยๆรีดแบบนี้นะ ค่อยๆดันเตารีดไปค่ะ เพิ่มแรงกดนิดหน่อยนะคะ เวลารีดผ้าค่ะ ก็ใช้สเปรย์การฉีดแล้วก็รีดไปเลย ส่วนไหนที่เป็นกระดุม ถ้าเป็นกระดุมเนี่ยก็ให้ใช้วิธีการที่หลบเอาค่ะ มินจะใช้วิธีการหลบกระดุมเอาก็คือสอดเข้าไปตามช่องของกระดุมนั่นเองค่ะ แล้วก็ค่อยๆรีดใช้ปลายเตารีดของเรานี่แหละค่ะ ใช้ปลายเตารีดของเราช่วย แล้วพอเรารีดมาอีกหนึ่งส่วนช่วงใต้รักแร้เราก็จับที่แขนเสื้อนั่นแหละค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงเสื้อออกมาแล้วก็หมุนค่ะ นี่รีดแบบนี้ไปเลยค่ะ ค่อยๆทำแบบนี้ เดี๋ยวก็เสร็จค่ะ รีดเสื้อเชิ้ตแป๊บเดียวค่ะ บางคนจะบอกว่ารีดเสื้อเชิ้ตแขนสั้นนะง่าย แต่ว่ารีดเสื้อเชิ้ตแขนยาวเนี่ยจะรีดยากกว่าเสื้อเชิ้ตแขนสั้นค่ะ วันนี้มินก็เลยทำให้ดูค่ะ นี่รีดแบบนี้เลยค่ะ ค่อยๆรีดไปค่ะ ค่อยๆหมุนค่ะ ดึงเสื้อมาให้สุดโต๊ะเลยนะคะ โต๊ะรีดผ้าเลย ดึงให้ตึงเลยค่ะ แบบนี้เลย ก่อนที่เราจะรีดผ้าเนี่ย เราจะต้องทำให้ผ้าเรียบก่อนนะคะ คือตัวของเราอะทำให้ผ้าเรียบ ส่วนเตารีดเนี่ยมีหน้าที่ทำให้ผ้าเขาให้ความร้อนทำให้ผ้าเรียบคงทนนั่นเองค่ะ นี่แต่เราต้องจัดระเบียบผ้าก่อน เราจะไม่ใช้เตารีดจัดระเบียบนะคะ นี่ก่อนที่เราจะรีดสังเกตว่ามินจะจัดระเบียบเสื้อจนสามารถรีดได้แล้ว แล้วก็ใช้เตารีดรีดเลย แล้วมืออีกด้านหนึ่งก็จับประคองผ้าอีกหนึ่งด้านดึงให้ตึงเลยค่ะ แล้วก็รีดไปเลยค่ะ เท่านี้แหละค่ะสำหรับการรีดผ้าคอตตอน แล้วก็การรีดเสื้อเชิ้ตแขนยาว เพื่อนๆลองไปทำกันดูค่ะ